สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันอังคารที่ 3 มกราคม ปีพ.ศ. 2566 ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะครับ ที่ได้ติดตามทางสวนธนภัทรสกลนคร รวมทั้งท่านที่อุดหนุนทางสวนมาต่อเนื่องนะครับ สำหรับ ต้นปีนะครับ ต้นปีวันนี้ทางสวนก็กำลังทยอยแพ็คต้นไผ่นะครับ มีออเดอร์ไผ่เข้ามาต่อเนื่องนะครับ ทั้งไผ่น้ำเต้าทองแคระไผ่น้ำเต้าลายนะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่เสฉวนหรือว่า ไผ่ใบเฟิร์นลำลายนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้มันเป็นลำเก่านะครับ ตอนที่ผมขุดแยกมาแล้ว ใบมันจะเหมือนกับว่ามันเป็นใบชุดเก่าแล้วนะครับ รวมทั้ง เข้าช่วงฤดูหนาวพอดีนะครับ ใบมันก็เลยจะไม่ค่อยเขียวสด ส่วนใบที่มันแตกออกมาใหม่เพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็จะสวยนะครับ ตัวนี้ชำไว้นานแล้วนะครับ รากทะลุกระถางเป็นที่เรียบร้อย ทางคุณพี่ที่อยู่ กรุงเทพนะครับ ท่านได้ติดต่อทางสวนเข้ามาว่า ทางท่านเองเคยได้ไผ่เสฉวนนะครับ จากงานเกษตรถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ท่านแจ้งมา แล้วบังเอิญว่าปลูกแล้วมันตายไปนะครับ ค้นหาอยู่นานนะครับ ก็มาเจอของทางสวน ท่านอยากได้นะครับ อยากได้ไปปลูก ถ่ายให้ชมนะครับ เห็นไหมครับ ก็แทงยอดแทงหน่อใหม่แล้วนะครับ ต้นนี้แข็งแรงแล้วแน่นอนนะครับ รากทะลุ รวมทั้งมีต้นหญ้าขึ้นในกระถางแล้ว เพราะว่าทางสวนชำเอาไว้นานแล้วนะครับ จริงๆใบเก่าพวกนี้เราตัดออกได้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะแตกออกมาใหม่ด้านข้าง ตัวนี้ถ้าเอาไปเนี่ยเอาไปลงดินหรือว่า อัพกระถางนะครับ เปลี่ยนกระถางไซส์ใหญ่ได้เลยนะครับ ค่อนข้างสวย ลำก็จะลายด้วยนะครับ ถ้าว่าเพื่อนๆสังเกตให้ดีเนี่ย มันจะมีเส้นลาย สวยนะครับ ถ้าท่านไหนที่อยากปลูกไผ่แล้วมีพื้นที่น้อยนะครับ มันเหมาะมากที่จะปลูกไว้ในกระถางนะครับ